สวัสดีค่ะ เด็กๆนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 4 ทุกๆคนนะคะ ยินดีต้อนรับนักเรียนเข้าสู่รายวิชาห้องสมุดกับคุณครูนุ่น ในกลุ่มสาระการเรียนรู้ภาษาไทยค่ะ เด็กๆ คะ เมื่อชั่วโมงที่แล้วนะคะลูก คุณครูก็ได้สอนและพาเด็กๆไปเรียนทำความรู้จักคำในภาษาไทย คำที่มักเขียนผิด คำพื้นฐานสำหรับนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 4 ในหมวดหมู่พยัญชนะนอหนูใช่ไหมคะลูก และเรานะคะก็ได้ทำการทดสอบการเขียนคำยากในหมวดหมู่นี้เป็นที่เรียบร้อยแล้วใช่ไหมคะลูกสำหรับวันนี้นะคะ คุณครูนะคะจะขอเฉลยใบงานประจำเดือนธันวาคมค่ะ ให้เด็กๆนักเรียนทุกๆคนนะคะนำใบงานประจำเดือนธันวาคมขึ้นมาค่ะลูก และเดี๋ยวเรานะคะ ไปเฉลยใบงานประจำเดือนธันวาคมพร้อมกันเลยค่ะ สำหรับใบงานนะคะ ลูกประจำเดือนธันวาคมจะมีทั้งหมด 2 หน้าด้วยกันนะคะ หน้าแรกจะเป็นในเรื่องของคำในภาษาไทยค่ะ ให้นักเรียนเขียนคำจากคำอ่านนะคะ ต่อไปนะคะ หน้าที่2นะคะลูกจะเป็นในเรื่องของการเลือกตอบนะคะ จะเป็นในส่วนของคำผิดคำถูก ความหมายของคำนะคะ ลูกคำอ่านคำที่ถูกต้องนะคะ และการอ่านเนื้อเรื่องตอบคำถามนั่นเองนะคะลูก แต่จะดีตรงที่ว่ามีตัวเลือกใช่ไหมคะลูกดังนั้นเด็กๆนะคะ เลือกคำตอบที่ถูกต้องนะคะ เพียง1ข้อเพียงข้อเดียวเท่านั้นนะคะลูกมีทั้งหมด 10 ข้อด้วยกันนะคะ ถ้าพร้อมแล้วนะคะลูกเรามาดูหน้าแรกเลยนะคะ ในเรื่องของคำในภาษาไทยค่ะ นักเรียนคะ นักเรียนเปิดไปนะคะ ลูกหน้าแรกค่ะ ให้นักเรียนเขียนคำที่ถูกต้องจากคำอ่านนะคะลูก ข้อที่1นะคะ สังขยา สังขยาอ่านว่าสังขยา สังขยาที่ถูกต้องนะคะ เขียนเป็นคำได้อย่างไรเด็กๆดูตามเลยนะคะสอเสือไม้หันอากาศงองู ขอไข่ยอยักษ์สระอา นักเรียนเขียนถูกต้องไหมคะลูกคำนี้ ถ้าหากคำนี้นักเรียนเขียนผิดนะคะ ลูกจัดการแก้ไขให้เรียบร้อยนะคะ ลูกจะได้รู้เนาะว่า เอ๊ะคำคำนี้นะคะ เขียนแบบไหนเขียนอย่างไรนะคะ ต่อไปข้อที่2ค่ะสำคัญ สำคัญอ่านว่าสำคัญ สำคัญเขียนเป็นคำในภาษาไทยได้อย่างไรสอเสือสระอำคอควายไม้หันอากาศยอหญิงค่ะ ต่อไปค่ะ ข้อที่3ค่ะ ประวัติศาสตร์ ประวัติศาสตร์อ่านว่าประวัติศาสตร์ เด็กๆคะ ประวัติศาสตร์นะคะ เขียนเป็นคำในภาษาไทยได้อย่างไร ปอปลาค่ะ รอเรือสระอะค่ะ วอแหวน ไม้หันอากาศตอเต่าสระอิ สอสาราสระอาสอเสือตอเต่ารอเรือการันค่ะ ต่อไปข้อที่ 4 ค่ะ อุทยานอ่านว่าอุทยาน อุทยานประกอบไปด้วยออ่างสระอุทอทหาร ยอยักษ์สระอานอหนู อุทยาน ต่อไปค่ะ อธิบาย อธิบายอ่านว่าอธิบาย อธิบายประกอบไปด้วยออ่าง ทอทงสระอิบอใบไม้สระอายอยักษ์ค่ะ ต่อไปค่ะ สารคดี สารคดีอ่านว่าสารคดี สารคดีที่ถูกต้องเขียนอย่างไรสอเสือสระอารอเรือ คอควายดอเด็กสระอีค่ะ ต่อไปค่ะ อัศจรรย์ค่ะ อัศจรรย์อ่านว่าอัศจรรย์ อัศจรรย์ประกอบไปด้วยออ่างไม้หันอากาศสอสลาจอจาน รอหันยอยักษ์การันค่ะ อัศจรรย์ค่ะ ต่อไปค่ะ พลาสติก พลาสติกอ่านว่าพลาสติก พลาสติกประกอบไปด้วยพอพาน ลอลิงสระอา สอเสือ ตอเต่าสระอิกอไก่ค่ะ พลาสติก ต่อไปข้อที่ 9 ค่ะ อุปสรรค อุปสรรคอ่านว่าอุปสรรค อุปสรรคประกอบไปด้วยออ่างสระอุปอปลา สอเสือรอหันคอควายค่ะ อุปสรรคนะคะ ต่อไปค่ะ ตัวอักษร ตัวอักษรอ่านว่าตัวอักษร ตัวอักษรนะคะ เขียนเป็นคำในภาษาไทยได้ดังนี้ค่ะตอเต่าไม้หันอากาศวอแหวน ออ่างไม้หันอากาศกอไก่ สอฤาษีรอเรือค่ะ ตัวอักษรนะคะ ต่อไปค่ะ ข้อที่ 11 ค่ะ อารยธรรม อารยธรรมอ่านว่าอารยธรรม อารยธรรมประกอบไปด้วยออ่าง สระอารอเรือยอยักษ์ ทอทงรอหันมอม้าค่ะ อารยธรรม ต่อไปค่ะ ศิลปะ ศิลปะอ่านว่าศิลปะ ศิลปะประกอบไปด้วยสอสลาสระอิลอลิงปอปลาสระอะค่ะ ศิลปะ ต่อไปค่ะ เศรษฐกิจ เศรษฐกิจอ่านว่าเศรษฐกิจ เศรษฐกิจประกอบไปด้วยสระเอสอสลารอเรือสอฤาษีทอฐานกอไก่สระอิจอจาน อีกครั้งหนึ่งนะคะ ลูกคำนี้ค่อนข้างที่จะยากหน่อยนะคะ เศรษฐกิจประกอบไปด้วยสระเอสอสลารอเรือสอฤาษีทอฐานกอไก่สระอิจอจานค่ะ เศรษฐกิจค่ะ ต่อไปค่ะชำนาญ ชำนาญอ่านว่าชำนาญ ชำนาญประกอบไปด้วยชอช้างสระอำนอหนูสระอายอหญิงค่ะ ในส่วนของใบงานที่ 2 นะคะ จะเป็นในเรื่องของจงเลือกคำตอบที่ถูกต้องเพียงข้อเดียว ให้เด็กๆนะคะทำเครื่องหมายวงกลมล้อมรอบตัวอักษรพยัญชนะ หรือกากบาทก็ได้นะคะ เลือกเอาอย่างใดอย่างหนึ่งนะคะลูก เรามาดูข้อแรกกันค่ะคำในข้อใดเขียนถูกต้องคำในข้อใดเขียนถูกต้องกอไก่ดุริยางค์ ขอไข่ไตรยาง คอควายดำรง หรืององูดาษดา เด็กๆคะเด็กๆลองคิดและพิจารณาดูสิคะลูกคำไหนเอ่ยคำในข้อใดเขียนถูกต้องกอไก่ขอไข่คอควาย หรืององู เรามาดูทีละ คำตอบนะคะลูก เรามาดูกอไก่ก่อน ดุริยางค์ดุริยางค์เขียนถูกต้องหรือยังคะลูก ดุริยางค์เขียนผิดใช่ไหมคะลูกไม่ได้ใช้สอสาราการันแต่ต้องใช้อะไรเอ่ยคอควายการันค่ะ ต่อไปค่ะ ไตรยางนะคะ ไตรยางเขียนถูกต้องหรือยังคะลูก ไตรยางเขียนผิดค่ะ ไตรยางไม่ได้เขียนแบบนี้นะคะ ไตรยางต้องใช้สอสาลาการันค่ะ แต่ในนี้ใช้อะไรเอ่ย ใช้คอควายการันนะคะ ต่อไปคอควายค่ะดำรงดำรงเขียนถูกต้องหรือยังคะลูก ต้องมีอะไรการันหรือเปล่า ไม่ต้องใช่ไหมคะลูกแต่เดี๋ยวเก็บคำตอบไปก่อนขอดูงองูก่อนได้ไหมได้เลยค่ะ งองูค่ะ ดาษดาค่ะ ดาษดาเขียนถูกต้องหรือยังคะลูก เขียนผิดนะคะ ไม่ได้ใช้สอ เสือแต่ใช้อะไรเอ่ย สอฤาษีค่ะ นะคะ ดาษดานะคะลูก ดังนั้นเราได้คำตอบแล้วนั่นก็คือดำรงนะคะ คุณครูขอกากบาทแล้วกันนะคะดำรงเขียนถูกต้องแล้วนะคะ ต่อไปค่ะคำในข้อใดเขียนผิดกอไก่แถลงการขอไข่ถเลือกถลนคอควายถลีถลำหรืององูทะเลถลาย คำตอบคือข้อไหนคะแถลงการถูกต้องหรือยังคะลูก ถูกต้องแล้วนะคะ ต่อไปถเลือกถลนล่ะคะ เอ๊ะไม่แน่ใจเดี๋ยวขอกลับไปดูคอควายงองูก่อนได้ไหมคะ ได้เลยค่ะ ขอดูก็ให้ดูค่ะคอควายนะคะถลีถลำถลีถลำเขียนถูกต้องหรือยังคะลูก ถูกต้องแล้วนะคะ ต่อไปค่ะทะเลถลายล่ะคะ ทะเลถลายก็ถูกต้องแล้วนะคะ ดังนั้นคำตอบที่ถูกต้องคือ ถเลือกถลนขอไข่นะคะถเลือกถลนนะคะ ลูกไม่มีหอหีบนะ ดังนั้นตัดออกเลยนะคะถเลือกถลนอ่านว่าถเลือกถลนถเลือกถลนประกอบไปด้วยสระเอถอถุงลอลิงสระอืออ่างกอไก่ถอถุงลอลิงนอหนูค่ะถเลือกถลน ข้อที่3ค่ะคำในข้อใดหมายถึงผิดผิดถูกถูกลุกลนคำในข้อใดหมายถึงผิดผิดถูกถูกลุกลนกอไก่แถลงการขอไข่ถเลือกถลนคอควายถลีถลำงองูทะเลถลายคำตอบคือถเลือกถลนค่ะถเลือกถลนมีความหมายว่าผิดผิดถูกถูกลุกลนค่ะ ต่อไปค่ะทารกำนันทารกำนันเขียนเป็นคำได้อย่างไรกอไก่ขอไข่คอควาย หรืององูคำตอบคืององูค่ะ ทารกำนันอ่านว่าทารกำนันทารกำนันประกอบไปด้วยทอธงสระอารอเรือ กอไก่สระอำนอหนู ไม้หันอากาศลอลิงค่ะ ทารกำนัน ต่อไปข้อที่ 5 ค่ะ ดาษดา ดาษดาเขียนเป็นคำได้อย่างไรกอไก่ ขอไข่ คอควาย หรืององู คำตอบที่ถูกต้องนะคะคือขอไข่ค่ะ ดอเด็กสระอาสอฤษีดอเด็กสระอาค่ะ ดาษดาที่ถูกต้องนะคะ ต่อไปข้อที่ 6 ค่ะ ไตรยาง ไตรยางต้องเติมอะไรถึงจะได้คำที่ถูกต้องกอไก่ กอไก่การัน ขอไข่ คอควายการัน คอควาย นอเนนการัน หรืององูสอสลาการัน คำตอบที่ถูกต้องนั่นก็คือสอสลาการันค่ะ สระไอไม้มาลายตอเต่ารอเรือ ยอยักษ์สระอางองูสอสลาการันค่ะ ต่อไปข้อที่ 7 ค่ะ คำในข้อใดเขียนถูก คำในข้อใดเขียนถูกกอไก่บรรพชา ขอไข่บรเพชร คอควายปรนนิบัติ งองูปาฏิหาริย์ นักเรียนคะ นักเรียนคิดว่า คำในข้อใดเขียนถูกต้องคะลูก บรรพชา บรเพชร ปรนนิบัติ ปาฏิหาริย์ คำตอบคือ บรรพชาค่ะ บรรพชาเขียนถูกต้องแล้วนะคะ แต่บรเพชรเขียนผิดนะลูก เพชรเขียนผิด เพชรต้องเป็นพอเอดอเพชรนะคะ สระเอพอพานไม่แต่คูดอเด็กนั่นเองนะคะ ต่อไปค่ะ ปรนนิบัตินะคะ ไม่มีรอเรือนะคะ เปลี่ยนจากรอเรือเป็นสระอิค่ะ ต่อไปค่ะ ปาฏิหาริย์นะคะ ปาฏิหาริย์นักเรียนจะต้องเติมสระอิข้างบนนะคะ รอเรือด้วยนะคะลูก สำหรับข้อที่ 8 ถึงข้อที่ 10 นะคะลูก ให้เด็กๆอ่านเนื้อเรื่องสั้นๆนะคะ แล้วตอบคำถาม เรามาอ่านเนื้อเรื่องพร้อมกันเลยค่ะ ในโลกนี้ได้จำแนกประเภทของนกโจรสลัด 5 ชนิดอยู่ด้วยกัน ในเมืองไทยพบ 3 ชนิด คือ นกโจรสลัดเกาะคริสต์มาส นกโจรสลัดใหญ่ และนกโจรสลัดเล็ก สำหรับในประเทศไทยยังไม่พบบริเวณที่นกโจรสลัดสร้างรังและวางไข่ คำถามข้อที่ 8 ถามว่า จากที่นักเรียนอ่าน นักเรียนคิดว่าบทความดังกล่าวตัดมาจากงานประเภทใดกอไก่ บทกลอน ขอไข่ นิทาน คอควาย นิยาย หรืององูบทความ จากการคิดและพิจารณานะคะ นักเรียนคิดว่าตอบข้อไหนคะลูกกอไก่ขอไข่คอควาย หรืององู คำตอบคือ งองูนะคะ บทความนะคะ นี่ไงคะ นักเรียนคิดว่าบทความดังกล่าวเห็นไหมคะลูก ง่ายมากเลยนะคะ ข้อที่ 9 ถามว่าสำหรับในประเทศไทยยังไม่พบบริเวณที่นกโจรสลัดทำอะไรกอไก่สร้างรังและวางไข่ขอไข่หาอาหารคอควายหาแหล่งที่อยู่อาศัยหรืององูหาคู่นักเรียนคิดว่าคำตอบของข้อนี้คือ อะไรคะลูกกอไก่ขอไข่คอควายหรืององูคำตอบนะคะคือสร้างรังและวางไข่ค่ะถ้าเด็กๆยังไม่เข้าใจนะคะลูกให้ ย้อนกลับไปอ่านบทความนะคะลูกอ่านและทำความเข้าใจใหม่จากนั้นนะคะหาข้อมูลนะคะหาข้อมูลหาคำตอบจากเรื่องที่อ่านแล้วมาตอบคำถามค่ะต่อไปข้อที่10นะคะเมืองไทยพบนกโจรสลัดกี่ชนิด เมืองไทยพบนกโจรสลัดกี่ชนิดกอไก่2ชนิดขอไข่3ชนิดคอควาย4ชนิดงองู5ชนิดคำตอบคือ3ชนิดนะคะเมืองไทยพบนกโจรสลัดทั้งหมด3ชนิดด้วยกันค่ะ สำหรับสัปดาห์นี้นะคะในเรื่องของเฉลยใบงานประจำเดือนธันวาคมก็มีเพียงเท่านี้นะคะเด็กๆนักเรียนคนใดที่ยังทำงานไม่เสร็จนะคะเรียนเสร็จแล้วกลับไปทำงานให้เป็นปัจจุบันด้วยนะคะลูกสำหรับนักเรียนคนใดที่ทำเสร็จแล้วคุณครูขอชมเชยนะคะก่อนจากการรักษาสุขภาพร่างกายของตนเองหมั่นทบทวนบทเรียนกันด้วยนะคะเด็กๆสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ